ผมก็เลยเขียนจดหมายมาครับ
Dear F Thai สวัสดีครับ ผมอาเร็วจาก Super Junior เค อาร์ วาย ครับ ประเทศไทยเป็นต่างประเทศเล็กที่ผมนั่งเครื่องบินมาครับ 알아들어요?
เข้าใจไหมครับ
ผมไม่เคยได้มีโอกาสมาประเทศไทยบ่อยๆแต่ว่าทุกครั้งที่ผมมา เอฟไทยก็เคยมาให้กำลังใจและต้อนรับอย่างอบอุ่นมากผมปลื้มใจมากครับรู้ใช่ไหมครับว่าผมรัก
รู้ใช่ไหมว่าผมรัก รู้
ในซูเปอร์โชว์ครั้งก่อนผมเคยบอกว่าผมอยากจะให้ของขวัญเพื่อที่จะตอบแทนความรักให้กับทุกคน ผมเคยเตรียมเพลงไทยและทุกคนทุกคนชอบเพลงมากผมก็เลยมีความสุขมากเช่นกันครับครั้งนี้ผมก็ได้เตรียมมาอีกชอบไหมครับถ้าทุกคนชอบผมก็มีความสุขแล้วครับการที่คนรักกันได้อยู่ด้วยกันนานๆแบบนี้ผมเชื่อว่ามันคือเรื่องมหัศจรรย์ผมจะพยายามนะครับผมอยากเจอทุกคนนานๆและเราจะสร้างเรื่องมหัศจรรย์ไปด้วยกันครับ ครั้งหน้าที่ผมมาเราจะต้องเจอกันอีกนะครับ ผมจะจำหน้าทุกคนไว้นะวันนี้ผมมีความสุขมาก หวังว่าทุกคนจะจดจำวันนี้ตลอดไปนะครับ
อะไรนะ
ขอพี่เดี๋ยวรักประเทศไทยมากๆครับผมรักประเทศไทยครับ Thank you.